โทษครับอันนี้ก็จะเป็นทิศทางของตัว ตลาดนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมานะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า เราเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เรามีความเชื่อนะครับเรามีความเชื่อนะครับจาก โมเดลของการทำการประมาณการนะครับของเรานะครับขึ้นมานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เราก็ คิดว่านะครับการปรับเปลี่ยนนะครับ ขอโทษครับ ค่ะ เราดูทีละจังหวัดนิดหนึ่งว่าทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเราเชื่อนะครับจากการประมาณการจากแบบจำลองที่เราทำขึ้นมานะครับในส่วนของนครราชสีมานะครับก็จะเห็นนะครับว่าปีหน้ามันปี67ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้แหละครับปี67เนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเราอาจจะเห็นยอดขายอยู่สัก 2,151 หน่วยนะครับ แล้วนะครับมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก 1,600 ล้านในตลาดของปีนี้นะครับแล้วก็ absorption rate น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วในส่วนของตัว หน่วยเปิดตัวใหม่ก็คงจะมีทยอยเปิดตัวขึ้นนะครับหน่วยเหลือขายจะค่อยๆปรับตัวลดลงอันนี้คือทิศทางของส่วนนครราชสีมานะครับส่วนของตัวที่เป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นเราก็เชื่อว่าการปรับตัวของยอดขายก็จะปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของตัวคอนโดก็ยังคงเมนเทนในยอดที่ ดีเช่นเดียวกับที่ผ่านมาเพราะว่าหน่วยที่ยังขายไม่หมดเนี่ยน่าจะยังขายได้อยู่นะครับแล้วในส่วนของตัวภาพรวมตรงนี้นะครับ absorption rate อาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากอาจจะมีหน่วยเปิดตัวใหม่ที่เปิดตัวเพิ่มเติมในปี67เนี่ย ขึ้นมานะครับและทำให้ absorption rate อาจจะ drop ลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ต่ำกว่า ค่าที่เคยต่ำสุดนะครับที่ผ่านมานะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ว่าถ้าเรา adjust supply ดีๆนะครับในตลาดผู้ประกอบการได้พิจารณาแล้วลงอย่างเหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ายอดขายกับยอดเปิดเนี่ยก็คงจะทำให้ตัว supply เนี่ยไม่ได้มีทำให้ absorption rate ตกลงมากนักแต่ว่าเราก็ประเมินแบบ conservative ไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหน่วยเหลือขายก็อาจจะมีการสะสมเพิ่มเติมอย่างที่บอกเพราะว่า absorption rate มันตกไปนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับมาดูอุบลราชธานี อุดรธานีก่อนนะครับอุดรธานีก็เราก็เชื่อว่า ในส่วนของปีนี้นะครับน่าจะ maintain ใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับปี67ใกล้เคียงกับปีในเรื่องของยอดขายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Absorption rate อยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะ drop ลงนิดหน่อยแล้วก็ maintain นะครับก็สถานการณ์ของตัวอุดรธานียังคงนิ่งๆในขณะเดียวกัน ในส่วนของตัวหน่วยเหลือขายก็ค่อยๆปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าช้าๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของอุบลราชธานีนะครับเรามีมุมมองที่ดีนะครับว่าน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับ จากปีที่ปี66เนี่ยมากหน่อยนะครับเราจะเห็นยอดขายสัก545หน่วยนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะเห็นว่าจะอยู่ในมูลค่าสัก500ล้านนะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นนะอย่างน้อยนะครับที่เราจะเห็นนะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยก็ จะเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่เราจะเห็นว่า เราจะเห็น absorption rate ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆในส่วนของยอดขายต่างๆก็คงดีขึ้นนะครับแล้ว absorption rate คงถูกดึงให้ดีขึ้นแล้วตัวหน่วยเหลือขายปรับตัวลดลงนะครับสุดท้ายนะครับในเรื่องของจังหวัด มหาสารคามทิศทางที่เราจะเห็นก็คือเราเห็นมาว่ามหาสารคามก็อาจจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับ absorption rate ก็จะปรับตัวดีขึ้นและทิศทางของ ตัว หน่วยเหลือขายเนี่ยยังคง ใกล้เคียงเดิมนะครับอาจจะต่ำลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราทำให้เราคิดว่าสถานการณ์อันนี้เนี่ยยังไม่ได้โตหวือหวาแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ตลาดที่ใช้ได้ครับ ครับก็ในส่วนของตัว ข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เราได้มีการนำเสนอแล้วก็รวมถึงการคาดการณ์เราก็มีมุมมองนะครับว่าจริงๆใน ปีที่ผ่านมานะครับ จังหวัดแต่ละจังหวัดในส่วนของภาคอีสานเนี่ยก็คงได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า มียอดขายเนี่ยที่ค่อนข้าง maintain ในส่วนของตัวที่ เป็นบ้านแนวราบนะครับอยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้หวือหวานะครับแต่ว่าในเรื่องของอาคารชุดเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆไปลงนะครับแล้วทำให้ดึงยอดขายแล้วก็ดึงพวก absorption rate ต่างๆขึ้นมาอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การเพิ่มขึ้นนะครับของตัว absorption rate เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับแต่ว่าในนอมของมันเนี่ยก็ยังคงที่ ปีหน้าถ้าไม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆคือปี67เนี่ยครับถ้ายังไม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมาดึงนะครับตัว demand ตรงนี้นะฮะให้มาซื้อนะครับเอา supply มาดึง demand เนี่ยก็อาจจะปรับตัวลงในส่วนของ absorption rate แล้วก็ยอดขายก็ยังคงมี ต่อเนื่องจากตัว supply เดิมนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยตลาดขอนแก่นเป็นตลาดที่มีผู้ซื้อหลากหลายแล้วก็มีคนที่ต้องการซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับในส่วนของจังหวัดอื่นๆที่อย่างเช่นอุดรธานีอุบลราชธานีและมหาสารคามก็คงจะเป็นเรื่องที่เราเองอาจจะต้องดูนะฮะเพราะตลาดค่อนข้างนิ่งและเน้นไปที่ตลาดบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็มีบ้านแฝดเข้ามาเพื่อหนุนเสริมนะครับแต่บางจังหวัดเนี่ยอาจจะต้อง ให้ความสำคัญกับบ้านแฝดสักนิดหนึ่งว่าบ้านสร้างเสร็จเหลือขายเริ่มเยอะขึ้นละนะครับอย่างที่เราได้เห็นนะครับก็ทำให้เราต้องระมัดระวังในการเข้านะครับตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดู supply แล้วอย่าเติม supply เข้าไปเยอะมากนะครับแล้วก็ maintain ให้ตลาดเนี่ยไปได้เรื่อยๆตลาดยังคง ดูดซับได้แต่ว่าช้าๆจากกำลังซื้อนะครับที่อ่อนแอลงแล้วก็จากตัว สภาพเศรษฐกิจนะครับที่ไม่ได้เอื้อนะครับรวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่ในครึ่งปีแรกนี่อาจจะยังไม่ลดแต่ว่าครึ่งปีหลังเราอาจจะเห็นสัญญาณที่ดีในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็หวังว่า ผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะได้ ดีลกับสถานการณ์นี้ได้ถูกนะครับแล้วก็เห็นสภาวะของตลาดเนี่ยจากผลการสำรวจครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ